อ่ะเดี๋ยวจะตักดินเนาะวิดีโอนี้เนาะท่านผู้ชม จะตักดินนะครับใส่ดงใส่ดำอะไรก็ว่ากันไปแล้วกัน บอกครับ งานจะได้เสร็จเร็วๆหน่อยหรือว่าเราจะดันไปให้เสร็จก่อนประมาณ5 นาทีได้อยู่มั้งเนาะ เนี่ย5 นาทีได้อยู่มั้งนะไปผมให้เลย5 นาทีไป จัดเลยจวดๆท่านผู้ชม5 นาที5 นาทีเนาะ5 นาที5 นาทีไป มา5 นาที เอาเร็วๆเลยเอาเร็วๆเลย เดี๋ยวทำเสร็จไว้ตักดิน แป๊บนี่ดันไปครับไม่ดันมันก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะ ไม่ดันมันก็ไม่เสร็จละเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ถือว่าแรงนะครับแรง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  แหมตอนแรกเรารู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะแต่พอได้ไปขับ JCB แค่นั้นแหละ รู้เลยว่า มันไม่แรงครับแอตลาส แอตลาสเร็วนะครับแต่ว่าก็ตักได้น้อยนะ แต่ว่าเรายังไม่เคยมาลองความแรงเลย นะครับผม ลิฟแฮร์ก็ แรงนะแต่ช้านะครับผม แรงแต่ช้านะครับ แรงแต่ช้าอันนี้ทั้งแรงทั้งเร็วครับผม อย่าทั้งแรงทั้งเร็วเลย งีดเอ้โอ้ย ไปลายไปลายเอ้ย นี่ครับ โอ้ ใช้ถามว่าใช้นิ้วบังคับได้ไหมได้นะครับผม แต่ว่าจะหลุดมือนะครับมันจะหลุดมือ นะใช้นิ้วบังคับ มันจะหลุดมือนะครับ เดิน โอ้เนี่ยมันจะจมไปนะ เฮ้ย5 นาที5 นาทีเร็ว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  เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมแค่5 นาทีเราดันเสร็จเราดันจะเสร็จแล้วอ่ะแต่ถ้าเป็นเอาแท็กเตอร์มานะ ไม่ได้ขนาดนี้นะ แท็กเตอร์ต้องวิ่งย้ำหลายๆรอบนะครับเนี่ยจะหมดแล้วเห็นไหม แท็กเตอร์นี่วิ่งแบบ 3-4 รอบอ่ะ5 รอบได้มั้งตอนนั้นอ่ะวิ่งลองวิ่งดูอ่ะ เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหม ไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำเนี่ย เนี่ยเฮ้ยดีเว้ย อย่าจมลงลึกนะครับ เขาเรียกว่า ไอตัวเนี่ยอย่าจมลงลึกโอ้โหรถสวิงไม่ไปว่ะเฮ้ยผมว่าผมได้ส่งเคลมแน่เลย มันรู้สึกว่ามันจะพังแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันพังก่อน ประกัน3 ปีอะมาดิ <laughs> ส่งเอาอะ เอ้ยเอ้ย เห็นไหมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเห็นไหมโอ้ไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ นี่ แล้วดูแบบเขียวเลยนะท่านผู้ชม ดูนะเขียวเลยนะ นู่นล่ะเป็นไง โอ้โห โคตรดี โอ้ยเดินแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บลูกพี่ไปมันจะไปยากอะไร เดินแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บย่องแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดินแค่นี้จิ๊บจิ๊บย่องแล้ว เราจะดันกลับไหม แน่นอนครับดันกลับแม่งเลยตอนแรกว่าจะตักดิน ดันกลับก่อนค่อยตักนะท่านผู้ชมตักทีเดียวแล้วกันเนาะ ลูกพี่พี่หลบหน่อยพี่หลบหน่อยเอ้ยผมว่าผมได้ส่งจอยเคมอีกแล้วแน่นอนเลยท่านผู้ชม ถ้าส่งอีกนี่คือเป็นรอบที่2นะคือกานี่คือกากเลยนะ คือกากเลยคือ เวลาสวิงตัวสวิงฝั่งขวามันไม่ทำงานครับท่านผู้ชม โอ้โหแย่จัดเลยว่ะ แย่นี่แย่จริงอันนี้คือ แชร์ประสบการณ์อะไรถ่ายคลิปไหมถ่ายคลิปไปส่งของ ไปส่งของเคมไหมส่งเคมไหม เริ่มโมโหแล้วเนี่ย คือตอนที่ผมไปส่งเคมไอตัวโยกเนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ย ไม่มันบังคับไม่ได้มันพัง มันปรากฏไม่ติด แต่นี้มันก็ยังติดอยู่นะ แต่นี้มันก็ติดอยู่นะเนี่ย เขียวเลยนะครับโคตรชอบอ่ะ เอาเฮ้ย เขียวลอยเขียวลอย ทำให้เร็วที่สุดครับผม เนี่ยพยายามเอาฟันอยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชม เอาฟัน เอาแค่ฟันน่ะให้มันจมดินไปอ่ะนอกนั้นคืออยู่บนพื้นนะมันจะเร็วมากมาก เร็วจัดๆเลย แต่ถ้าเจอดินหนาๆมันก็ไปยากเหมือนกันนะ เรามองไม่เห็นตรงฝุ่นนี่แหละ เยอะมองไม่เห็น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ก็มีบังคับพลาดนิดนึงนะครับ บังคับผิดบังคับพลาดนิดนึงดูมองนี้ดูกันบ้างนะครับ เวลาดันนะครับ ใช้หลังมุกกีดันนะครับ ถ้ารถจริงนี่ก็ถ้ารถเป็นรถเก่าก็ทำแบบนี้ก็เสี่ยงสายแตกอยู่นะ เพราะว่าแรงดันมันจะน้อยกว่านะครับ สายเขาเรียกว่าสายออกมันจะเล็กกว่าสายเข้านะครับท่านผู้ชม สายไฮดรอลิกอ่ะ นี่ แต่นี้รู้สึกว่าจะเท่ากันใช่หรือเปล่านะเออเท่ากันนี่มา เท่ากันเลยเนี่ย เท่ากันเลยนะครับ คันนี้คือเท่ากันนะครับ ทำไมรู้สึกว่ามันก้าววะ เออนี่แหละให้มันเขียวๆเนี่ยมันแดงตรงกลางเดี๋ยวค่อยตักออก ตรงนี้หนาว่ะท่านผู้ชม มันแดงตรงกลางนะครับ นี่ นี่เฮ้อ นี่เป็นไง ดันอย่างเดียวครับผม อีก5 นาทีอีก5 นาที 5 นาทีได้อยู่ ถึงหรือเปล่าเวลาหมดก่อนนะ เนี่ยมันต้องคนแบบใจเย็นชิวๆอะเนาะท่านผู้ชม ติดเหรอติดรถว่ะติดรถดำว่ะ ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อย ดันไปเรื่อยๆครับเราเน้นดันชิวๆครับผม ดันปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนั่งชิวๆขับชิวๆอะเนาะ เนี่ยนั่งไปชิวๆขับชิวๆไปครับผม เนี่ยว่าไปครับ ว่าไป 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 ว่าไปว่าไป ว่าไป ว่าไป ปึ๊บปึ๊บแหละ เฮ้ยเป็นไงดันแค่นี้พอเดี๋ยวเราต้องขุดอีก เฮ้ยจะเสร็จแล้วว่ะจะเสร็จแล้วว่ะท่านผู้ชม เห็นไหมมันทำรอบเดียวเองนะครับ โอ้ถ้าเราไถไม่ได้ขนาดนี้นะ นี่ครับซื้อจอยมาแล้วก็ต้องเล่นให้มันมีประโยชน์ครับผม <laughs> ขับแมคโครอย่างเดียวครับผม เสร็จแล้วท่านผู้ชมเสร็จแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อ เอา นิดเดียวตรงนี้สูงๆตรงสูงๆนี่เอาสักหน่อยเอา เฮ้ยแม่งแรงว่ะเฮ้ยแรงว่ะ เฮ้ยแรงแรงแรง เฮ้ยเฮ้ยแรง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ย เรียบร้อยโอเค โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันแล้วกันแต่ก็อยู่ครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับโอ้โหดัน2วิดีโอเฮ้ย ยาวไปนู่นเลยอ่ะผมดันแล้ว <laughs> ดันอย่างเดียวครับผมนะ